สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สำหรับใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถไว้ใส่ทำงานนะครับ ก็ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รุ่นนี้คุณภาพดีอยู่นะครับ ครับผมชวนมาชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นในส่วนของรถรุ่นประหยัดนะครับ คันนี้ก็คือ Toyota Vios นะครับ รถปี สองพันสาม เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ มีล้อแต่งมาให้หล่อๆนิดหน่อยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยเลย ใครพร้อมสนใจมีงบประมาณนะครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นะครับ ย่านหนองแขมนะฮะ ถ้าใครอยู่ย่านนั้นก็เข้าไปทดลองขับได้สบายหน่อยนะครับ เจรจาต่อรองกับเจ้าของดูนะครับ ไปตรวจสอบตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อย ดูเอกสารเรื่องต่างๆให้ครบนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลใจในภายหลังนะครับ รถคันนี้สวยงามจริงๆ สีเดิมจากโรงงานนะครับ ลองไปเช็คไปทดลองขับดู ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองหาเพื่อนที่มีความเข้าใจหรือช่างแถวบ้านหรือช่างที่เราเคยไปซ่อมกับเขาก็ได้นะครับ ชวนหรือไหว้วานเขาไปช่วยดูช่วยตรวจสอบให้เรานะครับ เราจะได้นำรถมาใช้ได้อย่างสบายใจและอุ่นใจนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครยังอยากจะรู้เรื่องของ Vios ก็ลองเข้าไปที่ขับ Vios นะครับ ในแฟนเพจ Facebook เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ เช่นวิธีการดูแลการซ่อมบำรุง อู่เก่งๆ อู่เฉพาะรุ่นนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้คือส่วนของ Toyota ดูแลง่ายและไม่จุกจิกค่า maintenance ค่าซ่อมก็ไม่แรงไม่แพงนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในราคาประหยัดและก็คล่องตัวนะครับ คันนี้เปิดมาในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ไปทดลองขับแล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็ต่อรองราคากับเจ้าของนะครับ ก็ถ้าชอบ ก็ไปชมได้เลยอยู่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ ถ้ายังไม่ได้รถที่ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เวลาที่มีรถใหม่ๆมา ก็จะได้ทันซื้อนะครับ เก็บสะสมรวบรวมงบประมาณแล้วก็ศึกษารถที่เราชอบไว้นะครับ คันนี้ก็สวยนะครับ ฝากไว้เลย ขอบคุณครับ